นายมากับนางนีสองสามีภรรยาที่มีฐานะยากจน มีลูก3คนก็ยังเล็กๆกันทั้งนั้น อาศัยอยู่ที่บ้านที่พ่อแม่นายมาทิ้งไว้ให้ก่อนตาย บ้านก็เริ่มผุพัง พี่น้องคนอื่นก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง นางนีน่ะเป็นลูกขอทานตาบอด เมื่อมาอยู่กับนายมา นางนีก็แยกย้ายกับพ่อแม่ ไม่เคยไปเยี่ยมพ่อแม่ไปหาพ่อแม่อีกเลย เร่ร่อนไปเรื่อยๆ ลูกชาย3คนไม่ได้เรียนหนังสือสักคน เดินเร่ร่อนขอเงินเขาไปทั่ว ตามตลาดร้านค้า ตกเย็นก็เอาเงินมาให้แม่ ส่วนนายมานั้นก็ถีบสำล้อ มีรายได้เล็กน้อย นางนีผู้เป็นแม่เนี่ย มีนิสัยเกลียดค้าน ไม่ทำอะไร นอนอยู่บ้าน ติดเหล้าติดยาดองอีกต่างหาก ลูกเต้าขี้มูกหนาขี้ตากรังก็ไม่ได้สนใจ ตื่นเช้าลูกจะได้กินข้าวหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจ ลุกขึ้นมาหุงข้าวก็บ่ายนั่นแหละ หิวเมื่อไหร่ก็ถึงจะลุกมาหุง พอ6 โมงเย็นก็กินเหล้า ผัวออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5ตลาดวายก็กลับบ้าน นายมาเป็นคนดีรักลูกรักเมีย แต่ก็ไม่มีเวลาดูแล ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้เมียหมด วันไหนได้น้อยก็ถูกเมียด่าอยู่เป็นประจำ ลูกชายคนโตก็เริ่มโต ขอเงินไม่ค่อยได้เหมือนน้องอายุ 4-5 ขวบ พอกลับมาบ้านก็โดนแม่ตี บางมื้อก็ต้องอดข้าว พอแม่หลับพ่อก็แอบพาลูกไปกินข้าว นายมาเนี่ยสงสารลูก ก็เลยไปฝากงานให้ล้างจานที่ร้านอาหารตามสั่ง ก็ได้ค่าจ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดี ได้กินข้าวฟรี2มื้อ ลูกชายคนโตก็ยังพอมีน้ำมีนวลมีเนื้อมีหนังขึ้นมาบ้าง อายุได้10 ขวบ แต่ก็ถูกใช้งานจนไม่มีเวลานั่ง นอกจากเวลากินข้าว ก็ต้องช่วยเก็บจานเช็ดโต๊ะล้างจานล้างแก้ว ล้างไม่เกลี้ยงก็โดนไล่ไปล้างใหม่ ก็สร้างความทุกข์ยากให้กับเด็กน้อย กว่าจะรู้งาน แต่ก็ยังโดนด่าเรื่องเสื้อผ้าว่าสกปรก ให้ไปหาเสื้อผ้ามาใส่ใหม่ เด็กก็เอาเรื่องมาบอกพ่อกับแม่ว่าอยากได้เสื้อผ้าใหม่สัก 2-3 ชุด เจ้าของร้านเขาให้ใส่เสื้อผ้าที่ดูสะอาดสะอ้าน นายมาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปซื้อให้ เออนี่แม่ เอาเงินมาสัก100สิ จะไปซื้อเสื้อซื้อกางเกงให้ลูกสัก 2-3 ชุด อะไรของมึงไงมา เงินตั้ง100กูไม่ให้หรอก น้อยไปล้างจานแค่เดือนละ300ต้องแต่งตัวดี ทุย ไอ้ร้านนรกเนี่ยไม่ต้องไปทำเลยไปทำร้านอื่นไป นางนีก็โมโหใหญ่ ร้านอื่นเขาจะรับลูกเราง่ายๆหรือไงล่ะอายุมันยังน้อยตัวมันแค่นี้งานมันหายากนะ เออเดี๋ยวกูจัดการเอง นางนีว่าอย่างนั้น พอตอนเช้าเด็กน้อยก็ตื่นไปทำงานแต่เช้า น้องอีกสองคนก็เดินไปคุ้ยขยะบ้างว่างก็ไปขอเงินตามตลาดบ้างตอนบ่ายนางนีก็เดินมาที่ร้านอาหารตามสั่งที่ลูกมาล้างจานหน้าตายังไม่ได้ล้างผมเผ้ายุ่งเหยิง นี่จ้างลูกฉันมาล้างจานใช่ไหมหรือว่าจ้างมาประกวดชายงามถึงต้องให้มันซื้อเสื้อผ้าใหม่เงินเดือนก็แค่นิดเดียว อ๋อนี่แม่ไอ้เหน่งเหรอพูดจาแบบนี้ได้ยังไงที่นี่มันร้านค้ามันก็ต้องแต่งตัวสะอาดสะอ้านซะหน่อยไม่ใช่เสื้อขาดกางเกงขาดมอมแมมแบบนี้ ถ้าคิดว่าเงินเดือนน้อยก็เอาลูกกลับไปบ้านไปฉันไล่ออกอ่ะเอานี่ไป70มันทำงานอาทิตย์เดียวรวมทั้งวันนี้ด้วย เจ้าของร้านก็วางเงินบนโต๊ะหน้านางนี แหมมาถามแค่นี้ถึงกับไล่ออกเลยเหรอใจดำจริงๆ เออกูมันใจดำเว้ยน้อยสกปรกไม่พอยังปากเสียอีกไอ้เหน่งพอพอมึงไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องล้างแล้วกลับบ้านไปกลับไปกับแม่มึงเลยไม่ต้องมาแล้วนะกูไล่ออก เจ้าของร้านไล่ออกเจ้าเหน่งก็จำใจเดินตามแม่กลับบ้าน ต่อไปนี้ก็คงอดอดอยากอยากเหมือนเดิม เมื่อนายมาผู้เป็นพ่อรู้เรื่องก็กลุ้มใจแต่ก็ไม่อยากทะเลาะกับเมีย มองดูลูกๆทุกคนด้วยความสมเพชแต่ละคนน้ำท่าไม่ได้อาบเสื้อผ้าสกปรก เคยบอกเมียให้ดูแลลูกๆให้สะอาดเมียก็บอกว่าสกปรกแบบนี้แหละดีแล้วคนจะได้สงสารจะได้ให้เงินมันแต่งตัวสะอาดสะอ้านไปเขาก็คิดว่ามีอยู่มีกินคนก็ไม่สงสารไม่ให้เงิน แล้วเด็กๆก็พูดจาไม่เพราะเพราะว่าพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนตัวแม่เองก็เกิดมาจากตระกูลถ่อยไม่มีมารยาทแถมขี้เกียจทำงานแต่งตัวมอซอขอทานเขากินลูกๆก็เลยไร้การศึกษาเพราะเห็นว่าไม่สำคัญตัวเองไม่ได้เรียนยังอยู่ได้แค่มีข้าวกินก็พอแล้ว แต่นายมาเนี่ยก็คิดว่าอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือการที่เมียไม่ช่วยทำมาหากินก็ทำให้ขัดสน ไม่พอให้ลูกทั้ง3คนเรียนนายมาก็สะอื้นอยู่ในใจคิดว่าตัวเองน่ะเป็นพ่อพ่ออ่านออกเขียนได้แต่ก็ไม่มีเวลาจะสั่งสอนลูกชีวิตก็เลยต้องอยู่แบบนี้ ลูกชายคนโตทนความอดอยากลำบากไม่ไหว จึงไปกราบอ้อนวอนท่านเจ้าอาวาสวัดที่อยู่ใกล้บ้านขอบวชเณร บอกว่าพ่อแม่คงไม่มีเงินมาบวชให้ ท่านเจ้าอาวาสก็สงสารก็เลยให้เจ้าเหน่งมาบอกพ่อกับแม่ว่าจะบวชให้จะอนุญาตหรือเปล่า เหน่งก็ดีใจรีบนำเรื่องกลับมาบอกพ่อกับแม่ในเย็นวันนั้น นายมาก็ดีใจจนน้ำตาไหล ส่วนนางนีเนี่ยก็เฉยๆลูกพ่อฉลาดมากนะ บวชเณรได้ก็อย่าทำตัวไม่ดีล่ะ ได้เรียนหนังสือจะได้อ่านออกเขียนได้นะลูกนะ นายมาจึงไปกราบเจ้าอาวาสอนุญาตให้ลูกบวช แล้วก็ให้ลูกชายอีก2 คนมาอยู่เป็นเด็กวัดอาศัยกินข้าวก้นบาตร ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ได้ขัดข้อง ข้าวปลาหมาแมวก็กินไม่หมดอยู่แล้ว บางวันก็ต้องเททิ้ง เพียงแต่ขอให้เป็นเด็กดีอย่าเกเร นายมาก็ก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้งในความเมตตาของท่าน นายมาได้มีโอกาสเห็นชายผ้าเหลืองลูกก็ดีใจเป็นล้นพ้น นำลูกชายอีก2 คนมาฝากท่านเจ้าอาวาส ท่านก็รับไว้อุปการะ เพราะสภาพแต่ละคนน่ะดูน่าสังเวชเหลือเกิน ก็เลยให้นายมาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ลูก ซื้อชุดนักเรียนให้ โดยมอบเงินเป็นฐานให้จำนวนหนึ่ง อีกไม่กี่วันโรงเรียนใกล้วัดก็จะเปิดเทอมแล้ว จะให้ไปสมัครเรียน นายมาดีใจมาก พบแสงสว่างในชีวิต ส่วนนางนีน่ะไม่ได้สนใจมากราบท่านเจ้าอาวาสหรอก นายมาก็คิดว่าดีแล้วที่เมียไม่มา เพราะถ้าเห็นว่าได้เงินจากท่านเจ้าอาวาสก็จะยึดหมด เป็นเรื่องเป็นราวให้ท่านเจ้าอาวาสหมดความเมตตา นายมาก็พาลูกไปสมัครเรียนเรียบร้อย ก็มีแต่ความสุขใจ เย็นนั้นก็บอกกับนางนีว่า พรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยนะจะพาไปดูอะไร ใจก็คิดว่าถ้านางนีเห็นลูกใส่ชุดนักเรียนแล้วจะดีใจ มึงจะให้กูตื่นเช้าทำไมฮะ กูไม่ได้บ้าเหมือนมึงนะ อยู่ๆจะให้กูมาตื่นเช้า เอองั้นตอนบ่ายก็ได้ เดี๋ยวข้ามารับเองนะ นายมายิ้มแย้มอย่างมีความสุข พันสายตาก็มองเห็นเงาของนางนีที่ข้างฝาผนัง ในขณะที่นางนีกำลังนั่งกระดกเหล้ายาดองเข้าปาก เงาหัวของนางนีไม่มี นายมารีบคว้าขันน้ำใกล้ตัวเข้าไปที่หัวนางนีทันที อ่ะ ข้าต่อหัวให้ อะไรของมึงไว้มา นางนีจับขันที่หัวโยนทิ้ง ถีบหัวจนหงายหลัง มึงบ้าอะไรของมึงขึ้นมาเนี่ยอีเวนน้ำเปียกหัวกูหมดเลย ก็ข้าเห็นเงาหัวเองมันไม่มี ข้าก็ตกใจรีบต่อหัวให้เองไง ต่อหัวพ่อมึงสิ หัวกูเปียกหมดเลยเนี่ย เสื้อผ้ากูก็เปียก ตาลายแล้วมึงอ่ะ กูแดกเหล้ายังไม่เมา มึงไม่ได้แดกมึงเสือกเมาแทนกูอีก มึงไปนอนเลยไป หมดอารมณ์แดกแล้วเนี่ย กูต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก นายมาไม่สบายใจ รุ่งเช้าก็เลยอยู่เฝ้าเมียไม่ไปถีบสำล้อเช่นเคย เป็นห่วงนางนียังไงให้พ้นวันนี้ไปก่อนค่อยว่ากัน ตอนบ่ายนายมาก็อ้อนวอนให้นางนีไปกับตน นางนีก็จำใจไป นายมาก็จูงมือเมียแล้วก็จับเมียไว้ไม่ปล่อย จูงไปหน้าโรงเรียนรอไม่เกิน10 นาทีโรงเรียนเลิก ลูกชายทั้งสองเห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่ก็รีบวิ่งมาหา นางนีนั้นอึ้งเลยน้ำตาคลอ เป็นครั้งแรกที่นางนีดีใจที่เห็นลูกใส่ชุดนักเรียน แหมหล่อจริงๆเว้ยใส่ชุดใหม่ทั้งคู่เลยอะ ในมาก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปส่งลูกที่วัดกัน เอ็งจะได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกด้วย นางนีก็เดินตาม ในมาก็คอยจับมือเมียไว้ เมื่อถึงนางนีก็มีโอกาสได้เห็นเหน่งหน้าตาเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน นางนีน้ำตาร่วงยกมือไหว้เณรน้อยน้ำตาไหลดีใจ แม่หมดห่วงแล้ว ขยันเรียนนะลูกนะ ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูก เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่นางนีอวยพรให้ลูก เมื่อกลับมาบ้านนายมาก็หุงข้าวเย็นเอง พอหุงหาอาหารเสร็จก็ยกต้มยำปลานิลที่นางนีชอบมาให้แก้มเหล้า ต่อไปเนี้ยกูว่ากูจะเลิกกินเหล้าแล้ว วันเนี้ยจะกินวันสุดท้ายแล้วนะ กูปลื้มใจที่เห็นลูกได้บวชได้เรียน นายมาดีใจที่เห็นเมียพูดอย่างนั้น ตาก็อดมองไปที่ฝาผนังไม่ได้ เงาหัวของเมียยังอยู่ไม่หายไปไหน เองเลิกเหล้าได้ก็ดีนะ เองก็คงน่ารักขึ้นเยอะเลย นางนีก็ยิ้มอารมณ์ดี วันนี้กูจะกินข้าวแล้วล่ะ มึนหัวปวดท้ายทอยยังไงก็ไม่รู้ นางว่าอย่างนั้น นายมาก็ตักข้าวใส่จานให้เมีย ปรากฏว่านางนีกินข้าวได้เยอะกว่าทุกวัน ทั้งสองนั่งคุยกันจนถึง3 ทุ่มก็ปิดไฟนอน รุ่งเช้านายมาก็จะไปถีบสำล้อเช่นเคย ก็หันมาบอกกับเมียว่า วันนี้แกนอนเล่นอยู่กับบ้านนะ เดี๋ยวข้าจะหมั่นแวะมาดู พอพูดจบก็เอามือลูบที่หน้าผากเมีย แต่ก็ต้องตกใจเมื่อรู้สึกแปลก หน้าผากเย็นเจี๊ยบ นายมาก็รีบเขย่าตัวนางนี แต่ปรากฏว่าตัวแข็งแล้ว ไม่รู้ว่าตายตอนไหน เพราะความสุขทำให้นอนหลับสบายจนตื่นสาย นายมาเสียใจมาก จัดงานศพที่วัดที่ลูกบวชเณรตามมีตามเกิด โดยไม่มีญาติพี่น้องสักคนเดียว เมื่อความตายมาเยือนใครก็ห้ามไม่ได้ นอนอยู่ในมุ้งก็ตาย เขาไม่มีการละเว้น นายมาเห็นว่าเมียไม่มีเงาหัวเอาขันมาครอบหัวให้ก็ยังหนีไม่พ้น บุญของนางนี้ก็ยังพอมี ยังได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูก และได้เห็นลูกแต่งชุดนักเรียน นางนีได้กินเหล้าเป็นวันสุดท้ายจริงๆ นางคงจะเป็นความดันเส้นเลือดในสมองคงจะแตกตาย นายมาคิดอย่างนั้น ต่อมาลูกๆของนายมาก็ได้ดีมีงานทำ ลูกคนโตก็บวชไม่สึก ตอนนี้นายมาไม่ต้องถีบสำล้อแล้ว เพราะว่าอายุมากแล้ว ลูกเอาเงินเดือนมาให้ทุกเดือน นายมาก็อดคิดถึงเมียไม่ได้ว่า ถ้าเขายังอยู่เนี่ยก็คงจะสบายเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า ไม่สุขไม่ทุกข์ นั่นแหละที่เรียกว่าสุขที่แท้จริง สุขอย่างชาวบ้านรู้จักนั้นมันเป็นสุขอย่างสังขาร ต้องมี ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่ในความสุขนั้น ท่านพุทธทาสภิกขุ